ให้ความรู้คู่ความสุข
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง AM 1467 กิโลเฮิรตซ์ อาหารสมองของทุกเจน
ฝนตกดินโคลนถล่มต้องระวัง หลังฝนตกหนักต่อเนื่องเกิน 6 ชั่วโมง บริเวณใกล้ภูเขาและลำห้วย จนระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมทั้งน้ำเปลี่ยนเป็นสีขุ่นเข้ม ให้รีบอพยพทันที ถ้าต้องขับรถผ่านพื้นที่เสี่ยง ไม่ควรขับรถเร็ว ไม่ขับชิดขอบถนนหรือไหล่ทาง ที่สำคัญไม่กลับเข้าพื้นที่ทันที เพราะอาจเกิดดินโคลนถล่มซ้ำได้ พบดินโคลนถล่ม แจ้งได้ที่สายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมง
ตอนนี้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงง่ายมาก และมีรูปแบบที่ดึงดูดใจเด็กๆ โดยเฉพาะ
สารเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายต่อสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กและเยาวชน
อนาคตประเทศชาติจะพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า
คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
สภาพดินฟ้าอากาศ จะร้อน จะหนาว ฝนจะตก แดดจะออก รวมถึงสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ เป็นเรื่องรอบตัวท่านผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง AM 1467 ขอพาท่านผู้ฟังเกาะติดสถานการณ์ภัยไปด้วยกัน กับรายการเท่าทันป้องกันภัย เพราะเรื่องภัยเป็นอะไรที่ใกล้ตัว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการเท่าทันป้องกันภัย โดยเริ่มกันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือจังหวัดลำปาง AM 549 กิโลเฮิรตซ์เป็นสถานีแรก และเชิญชวนให้ติดตามอีก 3 สถานี 3 ภูมิภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสบทเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ขอนแก่น ภาคกลางที่ปทุมธานี และไปปิดท้ายที่ภาคใต้สุราษฎร์ธานี ฟังกันยาวๆ ชมกันยาวๆ ไปจนถึงบ่าย 4 โมงเย็นเลย เพราะว่าเราเชื่อมสัญญาณ 4 ภูมิภาคเข้าด้วยกัน นั่นคือประโยชน์ของคุณผู้ฟังที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารได้ถึง 4 ภูมิภาคผ่านคลื่นใดคลื่นหนึ่งนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้เรามาจะเจอกันตรงกับวันพุธที่ 9 ตุลาคม 2567 ดิฉันสุวิภา แปงกริยารับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ควบคุมเสียงและ Facebook Live นะคะ วันนี้ช่างเทคนิคของเราที่ควบคุมเสียงและ Facebook Live นั่นก็คือคุณปัทวัฒน์สารแปงนะคะ เรื่องที่เราจะนำมาพูดคุยกันในต้นรายการเท่าทันป้องกันภัยวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของจังหวัดลำปางมีการประชุม คณะกรรมการโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ทางด้านนางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง รักษาราชการผู้ว่า ขออภัยค่ะ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งจังหวัดลำปางเนี่ยก็มีทั้งนายแพทย์สุวรรณเพชรขออภัยค่ะนายแพทย์สุวรรณเพชรรุ่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอสาธารณสุขอำเภอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมอาลำพางศาลากลางจังหวัดลำปางเพื่อมอบหมายภารกิจและติดตามความก้าวหน้าในการจัดโครงการค่ะซึ่งโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นดังแสงนำใจและทรงเป็นแบบอย่างของประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายค่ะรวมทั้งสร้างความตระหนักและให้รู้ถึงโรคหลอดเลือดสมองแก่ประชาชนตลอดจนรณรงค์เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศให้หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพสมองที่แข็งแรงโดยมีกิจกรรมต่างๆซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมที่ 1 ก็คือกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 2 ก็คือกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง 3 กิจกรรมการออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเฉลิมพระเกียรติจัดขึ้นในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ณ สนามโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยและสนามประจำอำเภอทุกอำเภอค่ะนี่ก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดลำปางของเรานะคะและไปต่อกันที่จังหวัดแพร่ค่ะทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานในการดำรงชีพเบื้องต้นมอบให้แก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอ2จังหวัดแพร่ที่บ้านเลขที่213 หมู่ที่ 6 ตำบลหัวเมืองอำเภอ2จังหวัดแพร่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานในการดำรงชีพเบื้องต้นไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ของจังหวัดแพร่โดยมีนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่นางสมศรีบุญมามีเจ้าของบ้านเลขที่ 213 และนายสำราญบรรลุเจ้าของบ้านเลขที่ 270/1 หมู่ 6 ตำบลหัวเมืองอำเภอ2จังหวัดแพร่ซึ่งประสบอัคคีภัยได้รับความเสียหายทั้งสองหลังนะคะ เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 เวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและไม่มีผู้เสียชีวิต นอกจากนี้ยังมีการมอบเงินสงเคราะห์ให้แก่นางยุพินขันธบุตรภรรยาของนายสมศักดิ์ขันธบุตรผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2567 เพื่อเป็นการช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้น การได้รับสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในครั้งนี้ ครอบครัวของผู้ประสบภัยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรง เป็นองค์พระบรม ขออภัยค่ะซึ่งพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระบรมราชูปถัมภ์แห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์ที่ทรงมีพระราโชบายและทรงมีความห่วงใยในความเดือดร้อนของราษฎรผู้ประสบสาธารณภัยเป็นอย่างมากค่ะ ที่จังหวัดแพร่ก็นะเป็นกิจกรรมและเป็นนะ พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อพระสกนิกรของชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดอื่นๆที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยนะคะ ซึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันค่ะในเรื่องของการประปาที่หลายคนเป็นห่วงนะคะทั้งเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของน้ำประปาที่ตอนนี้เนี่ยนะคะเขามีความคืบหน้าเขาได้มีการแจ้งไว้อย่างนี้นะคะทางด้านนายปราโมทฉันทะผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่รายงานสรุปสถานการณ์จากอุทกภัยจังหวัดเชียงใหม่ว่าขณะนี้สถานีผลิตน้ำป่าตันนะคะ กำลังเร่งดำเนินการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องหลังประสบเหตุน้ำท่วมซึ่งแนวโน้มเป็นไปในทิศทางบวกระบบไฟฟ้าส่วนใหญ่เริ่มกลับมาใช้ได้สามารถจ่ายน้ำได้80%ของกำลังจ่ายน้ำทั้งหมดเนื่องจากในเส้นท่อมีอากาศจึงจำเป็นต้องค่อยๆปรับปริมาณในการจ่ายน้ำอย่างรัดกุมเพื่อป้องกันท่อประปาแตกส่วนเครื่องสูบน้ำแรงสูงอยู่ระหว่างการซ่อมแซมค่ะคาดว่าสามารถนำกลับมาติดตั้งใช้งานได้ในวันนี้สำหรับระบบผลิตและระบบจ่ายน้ำประปาของวันที่ 9 ตุลาคม 2567 ก็คือวันนี้ช่วงเวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมามีพื้นที่จ่ายน้ำได้รับบริการแล้วจำนวนอยู่ที่ 136,616 รายคิดเป็นร้อยละก็อยู่ที่ 97.97 นะคะของจำนวนผู้รับบริการทั้งหมดส่วนการจ่ายน้ำโดยรถบรรทุกน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคจำนวน 3 คันออกบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โรงพยาบาลแม่และเด็กตำบลแม่เหี่ยตำบลหนองหอยตำบลช้างคลานและชุมชนบ้านสันป่าเลียงตำบลหนองหอย สนับสนุนการจ่ายน้ำแก่หน่วยงานต่างๆ เช่น อบจ.เชียงใหม่ เทศบาลนครเชียงใหม่ มณฑลทหารบกที่ 33 ปภ.เชียงใหม่ และหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ ที่ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือ ขณะที่การสนับสนุนน้ำดื่มบรรจุขวดให้ประชาชนไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากคลังเก็บน้ำดื่มเนี่ยถูกน้ำท่วมขัง ทั้งนี้ ประชาชนหรือหน่วยงานที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยสามารถโทรศัพท์หรือติดต่อมาได้ที่ PWA Contact Center เป็นสายด่วนนะคะ สามารถโทรไปได้ที่หมายเลขนี้ค่ะ 1662 ค่ะ อีกครั้งนะคะ PWA Contact Center เป็นสายด่วนนะคะ โทรไปได้ที่ 1662 ค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้ให้คุณผู้ฟังพักฟังสปอตกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงต่อไปของรายการเท่าทันป้องกันภัยกันค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้ สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
คุณนาย คุณนาย มะขิงว่าข้างบ้านเราอ่ะมีอะไรแปลกๆนะคะ
แปลกยังไงไหนเล่าซิมะขิน
ก็มะขินเห็นว่ามีคนแปลกหน้าเข้าออกบ้านนั้นบ่อยๆ มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิง บางทีที่มะขินเห็นอ่ะก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะคุณนาย แต่ดูๆแล้วคนพวกนั้นอ่ะเหมือนไม่ค่อยมีความสุข เหมือนถูกบังคับยังไงก็ไม่รู้ค่ะ มะขินก็เลยคิดว่ามันแปลกๆนะคะคุณนาย
ไม่ได้การละ จะเป็นพวกค้ามนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้ คงต้องแจ้งสายด่วน DSI 1202 ให้มาตรวจสอบซะแล้ว ขอบใจนะมะขินที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องน่าสงสัยแบบนี้ คุณผู้ฟังเองก็เช่นกันนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการค้ามนุษย์ แจ้งเบาะแสได้ที่ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ กรมสอบสวนคดีพิเศษ สายด่วน 1202
Together We Can หยุดค้าคน โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
มาอีกแล้ว โพสต์เรื่องเงินกู้ประกันสังคม ไม่ใช่เครดิต ปลอดดอกเบี้ยสูงสุด 36 เดือน อนุมัติไวใน 3 นาที อยากรู้ว่าจริงไหม ก็แค่สอบถามไปหน่วยงานนั้นเลย เช็คให้ชัวร์ก่อนเชื่อ หรือส่งต่อ เดี๋ยวนี้เพจปลอมระบาด แอบอ้างชื่อหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อ ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ พบเจอข่าวปลอม เว็บไซต์ผิดกฎหมาย และการหลอกลวงออนไลน์ สามารถแจ้งเบาะแสได้ทางสายด่วน 1111 ได้ทันที ตลอด 24 ชั่วโมง รู้เท่าทัน สร้างสรรค์สื่ออย่างมีส่วนร่วม ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
สาธารณภัยเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ ช่องทางการรับรู้ข่าวสารเตือนภัยทำได้ง่ายนิดเดียว ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแนะนำช่องทางไว้ โดยโทรมาที่ 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
รู้รับปรับตัว ฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้ สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเท่าทันป้องกันภัยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีการแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์ในหลากหลายเรื่องราวนะคะ บางเรื่องมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพ แล้วมันเกี่ยวข้องกับนะพืชหรือสมุนไพรที่พวกเรารู้จักกันดีเนี่ยนะคะ บางทีก็เกิดความสับสนว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเขาแชร์กันมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันเป็นข่าวปลอมกันแน่นะคะ เรื่องมีอยู่ว่านะมีการแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์ว่าว่านหางจระเข้เนี่ยบำบัดเนื้องอกและรักษาซีสต์ในช่องท้องของผู้หญิงได้ ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข่าวปลอมนะคะ ซึ่งสรรพคุณของวุ้นว่านหางจระเข้เนี่ยมันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ และมีรสฝาดช่วยสมานแผล แล้วก็สามารถห้ามเลือดได้ ทั้งยังเป็นตัวกระตุ้นเซลล์เนื้อเยื่อให้เจริญเติบโตทำให้แผลหายเร็วขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้ทางประเทศสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ได้ทดลองพบว่าว่านหางจระเข้สามารถนำมาใช้รักษาบาดแผลธรรมดา หรือแผลไฟไหม้ หรือแผลน้ำร้อนลวกได้ แผลที่เกิดจากการฉายรังสี ลดการอักเสบ ฆ่าเชื้อโรค และป้องกันผิวไหม้เพราะแสงแดด รวมถึงบำรุงผิวหน้ากำจัดฝ้า แล้วก็เป็นยาระบาย สามารถแก้อาการไอ แล้วก็เจ็บคอ แล้วก็รักษามะเร็ง แก้พิษแมงกะพรุน ช่วยประสานกระดูก รักษาโรคตับ และรักษาสมองผิดปกติ ด้วยสรรพคุณที่มากมายนี้เอง ว่านหางจระเข้จึงถูกขนานนามว่าสมุนไพรมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ซึ่งมีสารอยู่ 2 ชนิดที่อยู่ในนี้ก็คือสารโพลียูโรไนด์และโพลีแซคคาไรด์ สารสำคัญที่ช่วยรักษาบาดแผลให้หายเร็ว และยังช่วยในการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผล ต้องใช้กระบวนการผลิตที่ดีด้วยนะคะ หรือ GMP เนี่ยนะคะ ต้องใช้การผลิตด้วย GMP เท่านั้นถึงจะคงตัวยาเหล่านี้ไว้ได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ว่านหางจระเข้ขึ้นชื่อว่าเป็นสมุนไพรมหัศจรรย์ที่สามารถรักษาบาดแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แล้วก็แผลที่เกิดจากการฉายรังสีได้ดี และยังสามารถใช้ในลักษณะของเครื่องสำอางได้ด้วย คือป้องกันผิวไหม้เพราะแสงแดดและบำรุงผิวพรรณเรานะคะ ด้วยวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีทำให้ควบคุมคุณภาพในการผลิตของเจลมีความเข้มข้นถึง 87.4 เนื้อเจลคงตัวนานและปราศจากการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ จึงเหมาะเป็นยาที่ควรมีไว้ประจำบ้าน ดังนั้นขอเตือนให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลที่บอกว่าว่านหางจระเข้เนี่ยนะคะ มันสามารถบำบัดเนื้องอกหรือซีสต์ในช่องท้องของผู้หญิงได้เนี่ย ไม่เป็นความจริงนะคะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังข้อมูลเหล่านี้นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลเหล่านี้ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข สามารถโทรมาได้ที่สายด่วนเบอร์นี้ค่ะ 1478 อีกครั้งค่ะ สายด่วนกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ 1478 บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะ แต่เนื่องจากว่าสรรพคุณของว่านหางจระเข้เนี่ยเป็นยาฆ่าเชื้อ แล้วก็มีรสฝาดช่วยสมานแผลและสามารถห้ามเลือดได้ ทั้งยังเป็นตัวกระตุ้นเซลล์เนื้อเยื่อให้เจริญเติบโต ทำให้แผลหายเร็วขึ้นเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าไม่สามารถไปรักษาเนื้องอกแล้วก็ซีสต์ในช่องท้องของผู้หญิงได้นะคะ ข่าวนี้นะคะก็ให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ จะได้ไม่หลงเชื่อข่าวปลอมกันค่ะนะคะ เอาละค่ะ ดูเวลาแล้วได้เวลาส่งต่อไปที่ สวท. เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ขอนแก่นรอรับช่วงอยู่นะคะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมรายการเท่าทันป้องกันภัยของทั้ง 4 ภูมิภาค และขอบคุณท่าน ผอ. รพีพันธ์ อุดขันจริงที่อำนวยการผลิตรายการ สาภาและทีมงานต้องนำรายการจากลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฉันยั จำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกาย เหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม